จริงๆก็เลยอยากพาพี่แบงค์เนี่ยไปเที่ยวซึ่งมอสก็ เลยอยากให้เขาตามใจผม เอาง่ายๆคือเราไปเราเรามอสจะไปไหนก็ได้แต่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้แต่เขาต้องตามใจมอสทุกๆอย่าง พี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปรับเขาครับทุกคนก็เดี๋ยวทุกคนสามารถติดตามได้ในที่ ไอ จี Big Dragon นะครับ พันเริ่มเลย ก็เดี๋ยวไปไลฟ์ที่ ไอ จี Big Dragon ทุกคนไปเจอกันมีพี่แบงค์มาด้วยไปไลฟ์ ไปเที่ยวกันแต่ว่าจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนไปไปติดตามนะฮะ feel แฟนนะไม่ไม่ feel แฟนก็ นั่นแหละก็เหนื่อยไปด้วยกันก็อยากให้มีความสุขไปด้วยกัน มอสเหรออ๋อขอบคุณครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่ ไอ จี Big Dragon ไปรอติดตามนะครับเดี๋ยวขอไปรับพี่แบงค์ก่อนโอเคไหมทุกคนตอนนี้รถเริ่มเยอะแล้วต้องต้องรีบไปก่อนละ วันนี้ครับวันนี้อีกสักประมาณสิบนาที อีกประมาณสิบนาทีนะทุกคนเดี๋ยวขอไปรับพี่แบงค์ก่อนแล้วก็ไปไลฟ์ใน ไอ จี Big Dragon นะครับผม อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับพี่แบงค์ไปแล้วครับผม คุณแบงค์อยู่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลเธออยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ อาจจะต้องมาได้แล้วนะเธอ
เธออยู่ไหน
เธอมาได้แล้ว
ไม่เธออยู่ไหน
อยู่หน้าบ้าน
เอ้าก็เมื่อกี้ฉันเห็นเธอไลฟ์เธอบอกอีกสิบนาที
ก็คิดว่าต้องรอเธอไง
สรุปรออยู่หน้ารอรออยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหม
รออยู่ข้างล่างครับ
วันนี้ฉันแต่งตัวน่ารักไหม
ก็น่ารักอยู่
ฮะ
ก็น่ารักอยู่นะ
ไม่ได้ต้องพูดว่าน่ารัก
เออก็ได้อยู่ โอ้ยคนดูหกร้อยเลยเหรอ ว้าวมาสวัสดีครับผมมามามา เดี๋ยวรอลงมาได้แล้วครับ
โอเค โอเคขอ ห้านาที
อุ้ยนานไป
สองนาที
ให้หนึ่ง
คิดถึงเหรอ
เปล่า มาเร็ว
เออ กำลังไปแล้ว
อ่า คุณเขาได้ออกไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็นั่งรอเขาแบบเงาๆแบบแอร์เป่าหน้าไปเลย สวัสดีทุกคนนะครับผมทุกคน ตอนนี้มารับคุณแบงค์แล้วครับก็เดี๋ยวพากันไปหาข้าวกินอร่อยๆแล้วก็ไปหาที่ที่เที่ยวไปหาเดิน ตามใจมอสดีกว่าเพราะมอสอยากไปหลายที่มากแต่แบบ ไม่มีเวลาได้ไปนะครับวันนี้ก็เนื่องในโอกาสพิเศษ อ๋อ เอามาแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
มาแล้วเหรอโห
เอ้ย <laughs> เหมือนเหมือนคลิปใน TikTok
แต่ว่าอันเนี้ยมันเมื่อกี้ครึ่งครึ่งกรอบแล้วเอาไงอะ
ไม่เป็นไร สวัสดีครับทุกคน วันนี้
มาแล้วเหรอโห
เล่าให้ทุกคนฟังยังว่าวันนี้เราทำอะไรกัน
เล่าแล้วครับไหนเธอเล่าอีกรอบดิ
<laughs> วันนี้นะครับ เราจะฉลองครบ ห้าพัน followers นะครับ โดยการที่คืออันนี้มอสเขาเป็นคนคิดนะครับ ก็คือผมอะต้องตามใจมอส ทั้งวัน
ถึงเที่ยงคืน ก็พอพอเดี๋ยวหมดวันนี้แล้ว
เออ <laughs> นั่นแหละก็คือวันนี้คือตามตามใจมอสนะครับอุ้ยคนดูห้าร้อยเก้าสิบอุ้ยหกร้อย แคปแคปแคป เธอแคปดีเธอแคปเครื่องเธอดี เอา ตอนแคปมันลดไปแล้วอ่ะ
อ่ะ เออ
นั่นแหละทุกคนก็คือ วันนี้นะครับ challenge ของเราก็คือเราจะ ตามใจมอสทั้งวันเลย โดยการที่เราจะไปไลฟ์ใน Big Dragon The Series นะครับ ใครที่
พูดเก่งมาก
เข้ามาแล้วก็เข้าไป follow Big Dragon นะครับ ใน Instagram Big Dragon นะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์เรื่อยๆเลย ใช่ ดังใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> ทุกคน
เออ
คือไม่ไม่มันไม่ใช่ feel ดัง มันเป็น feel เราตื่นเต้นกับทุกอย่าง แล้วแล้วทุกคนก็รู้สึก แบงค์น่ารักจังลูกอุ้ยขอบคุณครับ
อืม
มามีก็น่ารักนะครับ อะไร
อ้าว
ทำไมฉันไม่น่ารักหรอ
เมนเองหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เมนเองหรือเปล่า
ฉันมืออยู่นี่ <laughs> ฉันไม่น่ารักหรอ
เพิ่งไลฟ์ครับ ไอ จี Big Dragon ครับทุกคน
ใช่
เดี๋ยวแบบ สักพักเนาะ ก็แบบถ้าเราถึงสถานที่เที่ยวก็จะบอกว่าเราไปไหนกันแล้วก็ พี่แบงค์ต้องตามใจมอสซึ่งมอสรู้ว่าพี่แบงค์เป็นคนที่ แบบไหนที่จะไม่ยอมมอส วันนี้วันนี้เขา
แล้วทำไมเธอต้องทำให้ฉันรู้สึกขัดใจด้วย
วันนี้เขาต้องยอมมอสเพราะว่า
เพราะอะไร
ไม่รู้
เอา
เพราะมันคงคิด challenge นี้
<laughs> ได้ งั้นเดี๋ยวฉันห้าพันห้า ฉันคิดอีก <laughs> โอเคทุกคน
มอสก็หล่อลูก
ไม่เห็นจะหล่อเลย
พิมพ์เองแบบนี้
<laughs> ไม่เห็นจะหล่อเลยอย่าชมเขาเยอะทุกคน วันนี้ ก็ จะต้องตามใจมอส อย่างที่บอกไปนะทุกคน เราจะไลฟ์ใน Big Dragon นะครับ ก็เข้าไปดูได้ใน Big Dragon นะครับ มังกรกินใหญ่ตอนนี้แมสมากครับพี่โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคนมอสอยากบอกว่าไอ้ขนมตดอ่ะเขินมากเลยอ่ะไม่คิดว่าคนจะเอาไปลง
เธอคิดว่าฉันจะเขินไหมเธอพูดฉันตดดัง
ไม่คิดว่าคนจะเอาไปลงเยอะแล้วแบบคนเม้นคนไลค์คนดูเยอะขนาดนั้น
คนดูแปดแสน
แล้วพูดไปว่า กินเหมือนตดกินเหมือนขี้เด็กเงี้ยแบบ อะไร
ก็เธอชอบทำแบบนั้นน่ะ
ตื่นมาแล้วมานั่งอ่านเอาง่ายมอสใช้ครึ่งวันในการอ่านเมนต์ทุกคลิปที่คนลง มอไปเลื่อนเลื่อนหาทุกคลิปที่คนลงก็แบบ ตลกว่ะเมนต์เยอะมาก
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งทุกคน ลืมเลย คือ เอ่อ คือถ้า Pilot Big Dragon The Series ครบหนึ่งล้านวิว บวกกับ เอ่อ ม่องเบี้ยว ครบหนึ่งหมื่น followers ใน ไอ จี นะ แล้วก็ แล้วก็ Big Dragon The Series ใน ไอ จี ครบหนึ่งหมื่น ถ้าทั้งสามอันอะตามกำหนดครบ เราสองคนจะทำคลิปขอบคุณทุกคนก็คือเป็นแฟนกันหนึ่งวัน โดยการที่ให้ทุกคนอะส่งมาว่าอยากให้เราทำอะไร
เออ
เออ
ทำไมฉันไม่รู้เลย
เธอไม่อ่านบีบอะ
เอาเหรอ
เออใช่
ที่ไม่ได้
เธอต้องมีฉันตลอดไปพูดเลย
อ๋อ โอเคก็นี่แหละก็สิ่งที่มอสไม่มี
ก็คือ
ก็คือการอ่านไลน์
<laughs>
ทำไม่ได้ตลอดไปคือการอ่านไลน์
ทุกคนนะ คือเอ่อ Pilot Big Dragon The Series หนึ่งล้านหนึ่งล้านวิวนะครับ แล้วก็เอ่อม่องเบี้ยวหนึ่งหมื่น Big Dragon หนึ่งหมื่นใน ไอ จี นะครับ เราจะทำคลิปตามใจคนดูเป็นแฟนกันหนึ่งวัน โดยการที่ให้ทุกคนอ่ะ ส่งโจทย์มาได้เลยว่า วันเนี้ยอยากให้เราทำอะไรบ้าง เออ แต่ว่า อะไร
เปล่า
ทำไม
โอ๊ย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 เธอบีบคอเจ็บ
โอ้โห
บีบคอเจ็บอ่ะ
ฉันไม่ได้บีบคอเธอ
โอ้
ฉันอันนี้จับคางแบบนี้
โอ้ยก็ดูออก
คนเขาดูออกไงนี่ไงจับคาง
โอ้ดูออกเฮ้ยนึกก็เป็นอยู่แล้วเอ้ยเป็นบ้าเป็นบอนะ
โอ๊ย
ตีตัวเองทำไมอ่ะ
<laughs> จับมือ
เป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้เลยตีเองตอนนี้แฟนตอนนี้พี่น้องกันครับทุกคน
ใช่ครับ เป็นพี่น้องนะครับ ก็ โอเค เธอจอดที่บ้านฉันตลอดไปเลยไหม จะไปยังอ่ะ ฉันพร้อมจะตามใจเธอละ
โอเคครับทุกคนจะไปแล้วตอนนี้มันหกโมงสิบสามแล้วเราเลยมาสิบสามนาทีแล้วทุกคนเราต้องออกเดินทางไปได้แล้วเพราะวันนี้มอสจะไปหลายที่มากๆจริง
จริงปะเนี่ย เธอเลี้ยงฉันใช่ไหมวันนี้ เพราะว่า
ไม่
ฉันตามใจเธอ
ตามใจเธอตามใจฉันคือฉันอยากให้เธอเลี้ยง
ฮะ
ทุกอย่างเธอต้องตามใจฉันเพราะฉันอยากให้เธอเลี้ยงฉันจะให้เธอจ่ายเธอต้องตามใจฉันจบไหม
ฮะ นี่มันมัดมือชกด้วยนะ แล้วเธออยากกินโอมากาเสะที่ฉันหมดตัวเลยเนี่ย
ก็ต้องจ่ายไม่เลี้ยงอยู่ดี
เออ
เอออยากกินจังเลยอ่ะว่า <laughs> ไม่หรอกเขาฉันไม่ทำเธออย่างนั้นหรอก
โอเค ไป
ไปครับทุกคนไปเจอกันที่ ไอ จี Big Dragon The Series นะครับหน้าส้มดีเนาะ
อันนี้เราจะ save ไลฟ์ไหมอะ
น่ะ
ไม่ save ไลฟ์แล้วนะ
อู้
สวัสดีครับ
안녕하 세요
คืออธิบายหน่อยบางคนเขาติดตามในบิ๊กแล้วก็เขาไม่รู้ว่าเราทำอะไร
วันนี้นะครับผมมอสกับพี่แบงค์นะฮะ มาทำ challenge ครบรอบ
ครบรอบอะไร
ครบรอบ ม่องเบี้ยวเราครบห้าพันแล้วก็บิ๊กดากอน อะไรวะ
อะไร พูดไปเรื่อย มั่วไปหมด คือ
โฮเด
<laughs>
โฮเด
คือวันนี้นะครับ ม่องเบี้ยว เอ่อ คน follow เนี่ย ห้าพันแล้ววันนี้ก็เลยมี challenge นะครับ ก็คือ เอ่อ แบงค์นะครับ ก็คือต้องตามใจมอส ทั้งหมดเลยในวันนี้ ซึ่ง วันนี้มอสก็เลยอยากทำอะไร ผมก็เลยต้องตามใจ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ
แต่ว่า แต่ว่ามองเบี้ยวเราอะ ไลฟ์มันไลฟ์บ่อยแล้วไง มันก็เลยเออเดี๋ยวรอไลฟ์หกพันทีเดียว
หกพันหรอหมื่นหนึ่ง
จริงปะ
จริง
แปดพันก็ได้
<laughs>
เอาไลฟ์แปดพันทีเดียว
ก็คือในม่องเบี้ยวถ้าครบแปดพัน เราจะมาไลฟ์แต่ว่าอย่างวันเนี้ย
ก็เลยก็เลยต้องมาไลฟ์ใน Big Dragon ก่อนเพราะว่ามันจะผิดสัญญา
<laughs> แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือถ้า Pilot Big Dragon นะครับหนึ่งล้านวิว แล้วก็ แล้วก็คน follow ใน Instagram ของม่องเบี้ยวกับเอ่อ Big Dragon นะครับ ครบ หนึ่งหมื่น นะครับ ถ้าทำครบ สาม ข้อนี้ เราก็จะทำคอนเทนต์ตามใจคนดูนะครับ ก็คือสามารถให้ทุกคนส่งมาได้หมดเลยว่าอยากให้เราสองคนทำอะไร โดยคอนเทนต์เราก็คือเราจะเป็นแฟนกันหนึ่งวัน นะครับ ม่องเบี้ยวมีความหมายมาจากอะไรคะ
ม่องเบี้ยวมีความหมายมาจากนะครับ MosBank แล้วก็ท่องเที่ยวคือมอสกับพี่แบงค์เนี่ยทำเพจท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเราก็ได้ชื่อเนี้ยมาจากคุณฟงลาสไอคอนนะครับ
ใช่ ตอนนั้นเราไลฟ์สด
ใช่ก็ MosBank ท่องเที่ยวเป็นม่องเบี้ยวคือเอา MosBank ท่องเที่ยวมารวมกันเป็นม่องเบี้ยวนะครับทุกคนก็เลยเป็นม่องเบี้ยวนะ
ใช่ครับ
เออว้าวแฟนเดย์ใช่แล้วก็ไปกินหิมะ
<laughs>
ไม่ใช่ละ คนละแฟนเดย์นะฮะมอสแบงค์
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้มอสก็รับผมมาจากที่บ้าน แล้วก็ผมก็ต้องมานั่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะนั่งยิ้มยิ้มอยู่หน้ารถ
ตุ๊กตาหน้ารถตุ๊กตาหน้ารถ
ตุ๊กตาหน้ารถเหรอ
มาจ่ายตังค์
นั่งมาเป็นตุ๊กตาหน้ารถแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ด้วย
ว่าวันนี้เขาต้องตามใจผมแล้ว ผมอยากทำอะไรเขาต้องตามใจแล้วพี่แบงค์เป็นคนที่มีหลายอย่างมากที่เขายอมไม่ได้กับคนทั่วไป คืออย่างอ่ะสมมติว่า
จริงๆนะฉันพูดเลย สิ่งหนึ่งที่ฉันอะไม่เคยยอมเลยคือ ไม่ชอบให้คนจับหน้า
เขาจับอยู่ทุกวัน
ฉันรู้ <laughs> แต่หมายถึงว่าฉันฉันจะไม่ให้ใครจับหน้าง่ายๆเลยเป็นคนแบบห่วงหน้ามาก
<laughs> เอ้าแล้วทำไมถึงจับมาได้แล้วฉันจับเธอได้
ฮะ
แล้วฉันไม่คนธรรมดาเหรอ ไม่ใช่คนธรรมดาเหรอเป็นเป็นเทพเหรอ
เธอไลฟ์อยู่ให้จะตอบอะไรล่ะ
อ๋อเหรอ หมา เป็นเทพไง จับหน้าเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่หมายถึงว่าฉันเป็นคนห่วงหน้ามากแบบไม่ชอบให้คนมาจับตัวเองยังไม่จับเลย
อ๋อ โอ้ยป่ะ
จริง
โอเค มาเป็นเทพนะทุกคน
ใช่คือคือฉันอะรู้สึกว่าฉันอะอุตส่าห์แบบทาครีมดูแลหน้าตลอดให้หน้าใสอะไรเงี้ยแล้วเวลาจับหน้ามันสกปรกใช่ไหมฉันก็ไม่ยอมให้ใครจับหน้าเลย
อ๋อ
แต่วันนี้ฉันอยากให้เธอจับหน้าก็ได้วันหนึ่ง
เออฉันไม่จับอะไรเลยนะนอกจากหน้า ตัวเอง
<laughs> อะไรอะฉันไม่ได้ยินอะไรเลยอะไร
อะไรเลยล่ะอ๋อ
ก็ตอนนี้นะครับ เราจะบอกว่าเราอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านกรุงเทพ
ย่านใจ ย่านใจกลางเมือง
ย่านใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับซึ่งวันนี้มอสเขาอยากกินร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็เมนู
เธอได้ยินเสียงอะไรปะ
ฮะ อะไร
นี่คิดไปเองวะเสียงเหมือนตดเลย
ไม่ฉัน อันนี้ถูกกับอันนี้
อ๋อ เธอ
ไม่ได้โตด คือ คือคือผมอะเคยแนะนำเมนูหนึ่งให้มอสแล้วมอสก็แบบติดใจมากก็เลยอยากมากินอีกรอบ วันนี้ก็เลยมาถึงที่ห้างสรรพสินค้านั้นแล้ว
ยังไม่หมื่นเลยยังไม่หมื่นฟอทำไมเป็นแฟนกันล่ะอ๋อ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับทุกคน
ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลย
ตดอีกแล้วเหรอ ล้อเล่น
เออเธออะตอนเนี้ย character เธอกลายเป็นแบบว่า
โอ้ย
อะไรแบบนั้นแล้วอะ
ไม่ได้นะทุกคนผม
ไม่ cool แล้ว
ไม่อยากเป็นคนตลก ไม่อยากเป็นคนตลก
วันนี้มา อีกขายขำหรือขายหล่อคะจะได้เตรียมใจ
อยากขายเราบ้างอะ เราต้องขายเราบ้างนะ
โอ๊ย เธอ
อะไร
ฉันบ้าจี้ไง อย่า ตามใจเธอไม่ได้หมายความว่าเธอจะทำอะไรกับฉันก็ได้
อ๋อ
อะไร
อะไร เปล่า
ฉันทุบเธอได้ไหม
อ๋อ
อยากทุบเธอวะ ตลกแต่ไม่ตลอด
เออ
มอสเป็นคนนิ่งๆ นิ่งกับผีอะไรไม่เห็นจะนิ่งเลยมือเป็นปลาหมึก
แอร์แรงจนผม
แอร์แรงจนผมปิว
ผมสุขภาพดีทุกคน
ผมปิวง่ายไม่ได้แปลว่าผมสุขภาพด
ผีมสุขภาพดีมากเลยอะ ผมสุขภาพดีเนาะเนี่ย
อะไร
เปล่า
เธอมือสกปรกปะเนี่ยมาจับอะ
จับหน้าเธอไปแกสกปรกมากเลย
โอ้ย
ล้อเล่น
ชอบเอาหน้าออก จากกล้องอะ อ๋อตอนเนี้ยเหรอ ตอนนี้เขาชอบ เขาเอาหน้าออกจากกล้องแล้วก็พอเอาหน้าออกจากกล้องไปปุ๊บแล้วก็หูคนดูสามร้อยเลย
อันนี้เพจบิ๊กดากอนใช่ไหมใช่
ใช่ โอ้ยคนดูเยอะมาก
ผมแห้งปิวง่ายด้วยผมหมดแห้งเหรอจับดูดิ ไม่นะแอร์มันแรง
เธอผมสุขภาพดี กว่าฉันเยอะเลย
แอร์มันแรงโอ้ นี่ว่าให้จับเฉยๆเนาะ
มันเหมือนมันเหมือนเคี้ยวอะ
ผมไม่ได้แห้งเลยคนดูเนี่ยเห็นปะปัดปุ๊บมันก็ลงมาเหมือนเดิม
แชมพูต้องเข้าแล้ว นี่ฉันก็ทำได้
เออเออ นึกนึกว่าเหมือนกัน อะไร
อะไร
ทุกคนเราไป เราไปกินข้าวกันเถอะ ก็พี่แบงค์เขาเป็นคนตื่นเช้ามากตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วแล้วยังไม่กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าทุกคนคิดดูดิ
น่าเบื่อมากมาโป๊ะเหรอ ทุกคนวันนี้ผมตื่นสายแล้วผมมาหิวมากยังไม่กินอะไรนี่คือมื้อแรกของผมที่จะได้กินข้าวแล้วมอสอะขับรถนะเลี้ยว
เขาตื่นเช้า
หลง จากสิบห้านาทีกลายเป็นยี่สิบสามนาทีเสร็จปุ๊บหลงอีกรอบนึงจากสิบหกนาทีกลายเป็นสิบเก้านาทีเลี้ยวหลงอีกรอบนึงจากเจ็ดนาทีกลายเป็นสิบเอ็ดนาที จนเนี้ยเพิ่งถึง ใช้เวลามาห้างเนี้ย
การเดินทางคือการเรียน
หนึ่งวันเต็ม
การเดินทางคือการเรียนรู้
เรียนรู้หน่อยบางทีอาจจะต้องจำนิดนึง
ผมเธอสองคนดูดีทั้งคู่อ่ะอยากอยากลองสีผมบ้างไหม มอส แบงค์ผ่านมาทุกสีแล้วมอสก็ทำมาแล้วสีเดียว
เธอ
ตลกมาก
แต่ว่าไม่อยากให้ทำสีผมเลยเพราะว่าผมมาทำสีมาหลายสีแล้วใช่ไหมแล้วมันกลายเป็นว่าแพ้
มอส อืม
ผมแพ้ผมเลยทำให้แบบมีอยู่จุกหนึ่งอะที่เป็นผมงอก ก็เลยต้องแบบเอาผมมาโกกเอาผมสีดำมาโกกตลอดซึ่งซึ่งมันเหมือนแบบสารเคมีมันไปกัดจนจนเราแพ้อะ
จนแบบเซลล์ของผมมันตายแล้วมันทำให้เซลล์สีดำเนาะมันเลยกลายเป็นแบบ
ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันแพ้ใช่ไหมแล้วเนี่ยเธอกอกโกกเป็นปะ
สีขาว ก็เป็นอยู่แล้ว
จริงไหม
สองคนอื่นอะทำไม่เป็นหรอกแต่เธออยากให้ทำมันก็ทำเป็นได้ อาจจะแปะตรงนั้นตรงนี้
<laughs> เธอนี่มันปังจริงๆงั้นเธอโกกผมให้ฉันนะ
เออ ก็ทำให้เธอได้อยู่แล้วแหละมีอะไรทำให้เธอไม่ได้บ้าง
พี่แบงค์ของแท้ จะพูดคำว่าน่าเบื่อมาก ก็มันชอบทำตัวแบบให้เราเบื่อ แอบทำหน้าทำตาดูดิ
เออเอากล้อง <laughs> ยกล้อ
<laughs>
<laughs> ปากไนกี้เอากล้องเหรอ
อะไรนะ
ปากไนกี้
ปานากี อะไรอะ โรแมนติกเข้า โรแมนติกสักวันได้ไหม
อ๋อ ก็เอาไว้วันที่หมื่นฟอ
จริงเหรอเธอจะโรแมนติกเหรอ
โรแมนติกเลยจะโรแมน
ฉันอยากเห็น moment นั้นจัง
โรแมนติกได้
ฉันไม่เห็นโรแมนติกสักทีเลย
ฉันเป็นคนโรแมนติกมากแต่ว่า ฟังกันดีแต่ว่า
สิ่งนั้นต้องให้ฉันพูดไม่ใช่เธอพูด
ก็ก็ก็เคยบอกเธอไปแล้วว่าฉันอ่ะเป็นคนที่แบบ ชอบคนง่าย แล้วคนง่ายก็เลยมีภูมิคุ้มกันที่จะไม่โรแมนติกกับใครเวลาเราโรแมนติกกับเขาแล้วเขาโรแมนติกกับเราเราจะทำให้เราแบบชอบเขา
จริงเหรอ
ได้ง่าย ก็เลย
แล้วเธอเคยโรแมนติกกับฉันปะ
ไม่เคย
จริงปะ
อืม
ไม่เคยเลยเหรอ
เคยอยู่ นิดเดียว
แต่ถ้าสิ่งสิ่งนึกออกอ่ะฉันไม่มี moment โรแมนติกกับเธอเพราะว่าเธอทำให้ฉันหงุดหงิด
แบงค์ดูไม่เชื่อ ใช่มอสไม่เคยโรแมนติกกับพี่แบงค์เลยเพราะว่า เอาง่ายคือ ทุกอย่างที่เรามาอยู่ด้วยกันคือมันทำให้เราไม่โรแมนติกตั้งแต่แรก
เข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
คือถ้าใครโรแมนติกกับหมอตั้งแต่แรกก็จะโรแมนติกไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะชอบเขานะแต่แค่ แต่แค่ยังไงดี ถ้าเขาตรง type เราหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
เอาแล้วฉันไม่ตรง type เธอเหรอ
ไม่ตรง
จริงเหรอ type เธอคือ
นี่ชอบคนชอบคนผมตรง
พรุ่งนี้กูไปยืด
<laughs> เรียกผมเหรอ
ยืดผม วันนี้รีดมาแล้วเนี่ยจริงๆอีกกว่านี้อีก ไม่เห็นเหรอ ส่วนฉันฉันอะ เป็นคนชอบคนง่ายมาก
อืม
กว่าเธอเยอะ แต่มีข้อหนึ่งที่ทำให้ฉันอะ แบบชอบจริงๆเลยคือถ้าคนไหนที่แบบ มีสองข้อนี้ฉันจะฉันจะชอบเร็วมาก ข้อแรกคือต้องเป็นคนที่แบบรักครอบครัว
อืม
ฉันรู้สึกว่าคนที่รักครอบครัวโรแมนติกแบบแบบว่าไม่ใช่โรแมนติกงั้นแบบเป็นคนแบบน่ารักอะ
อืม
เออเวลาเราเวลาคนนั้นเขา take care ครอบครัว คนนั้นจะเป็นคนที่ take care ทุกคนเพราะว่าพื้นฐานอะจะ
อืม
take care ครอบครัวใช่ไหม
อืม
มันเลยทำให้แบบติดนิสัย take care คนนั้นคนนี้ ซึ่งซึ่งอมรมีแต่อีกข้อหนึ่งอมรไม่มี
คือ คือ
ไม่บอกถ้าฉันบอกเดี๋ยวเธอรู้ทำไงฉันไม่บอก
อ๋อ โอเค
ฉันรู้สึกว่า อะไรอะเอ็นดูไปยืดผมตรง เออผมมาคือไม่เกี่ยวกับมอนนะคือผมมาอยากผมตรงอยู่แล้ว คือเป็นคนแบบอยากยืดผมไม่ตรงเพราะไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบผมหยิกอะ
มันเพราะว่าพี่แบงค์อะเป็นคนชอบไปสระผม
สระตลอดเอาอะไรมาไม่สระ
แล้วผมพี่แบงค์ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะ
ไม่ผมฉันมันชอบชี้อยู่แล้ว
เพราะผมเพราะผมฟู เราเล่นเราเล่นก็คือพี่แบงค์อะถ้าวันไหน ไม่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 ทำผมดีๆอะคือผมพี่แบงค์จะยุยี่ยุยี่แบบเป็นเงี้ย เป็นเงี้ย
เธอผมฉันพัง
จะเป็นแบบผมจะชี้ไปชี้มาก็เลย ถ้าผมตรงพี่แบงค์คิดเขาคิดนะพี่แบงค์น่าจะคิดว่าถ้าผมตรงจะใช้ชีวิตง่ายกว่า ใช่ไหม
หมายถึงยังไง
คือพี่แบงค์ต้องแบบเอะอะต้องจัดผมตลอดเวลาเพราะว่าผมพี่มันจะชี้
ตีปากก่อน
เอะอะพี่แบงค์จะจัดผมตลอดเวลาใช่ไหม
<laughs> ตีปาก
ไม่พูดละ
เฮ้ยพูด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  เร็วพูดที่ผมต้องตีเขาเพราะว่าตอนนี้ผมได้รับได้รับ
หมอชอบพูดเร็ว
โจทย์ได้รับได้รับโจทย์มาคือมอสเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องพูดไวแล้วก็
พูดไม่ชัด
ไม่ค่อยมีรอเรือรอลิงคือไม่ได้อยากให้แบบ ชัดขนาดนั้นแต่แค่ว่าควรจะต้องแบบไม่ใช่พูดเร็วจนพูดแบบฟังไม่รู้เรื่องก็เลยทำให้ต้องตีปาก ไม่ได้ว่าจะตีไปเรื่อยนะคือ ตีเพราะว่าสอนเขาจะได้เขาจะได้จำเพราะเขาชอบไม่จำ
ไม่ได้ตีปากที่ตีไปเรื่อยอะแต่อย่างอื่น
อย่าแล้วเธอจะบอกเขาทำไมเล่า
อ๋อ เขารู้อยู่แล้วว่าเธอหยิกอะฉันถ่ายขาย คนดู เอ้ย ยังไม่หยิกขานะ
เบื่อว่ะเธอชอบแบบเนี้ย พี่เล่นซีรีส์ออกวันเท่าไหร่คะฮะ
จริงฉันแปลซับ
จริงฉันแปลซับมอสยากมาก
หมอดยากมาก
เห็นไหม คนอื่นเขาทำงานลำบากอ่ะอุ้ยคนดูจะสี่ร้อยแล้วว่ะ
ไม่ที่พูดยากๆเพราะว่าเวลาเราพูดโค้ดลับไปเดี๋ยวคนอื่นรู้ไง
ไม่พูดปกติพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ เป็นปกติเหรอปะมันคือเสน่ห์ของเรา
ไม่ ไม่ได้โอ๊ย
ไม่
ไม่มี อีกหลังขายขำตลอดนึกว่าจิ้มพุง ไอ้จิ้มพุงอะทำให้ฉันดูแย่
ตอนเนี้ยเขาเริ่มติดนิสัยจับนมละพี่แบงค์อะ
ฉันไม่ได้จับนมเธอ
อ๋อเขี่ยนม
บ้า
พี่แบงค์เริ่มติดนิสัยเขี่ยนมแล้ว ไม่
ฉันไม่เขียนนมเธอตอนไหน เธอคิดไปเอง
คนเขาเห็นกันทั้งบาง
สร้างเรื่องสร้างราวไปเรื่อย
คนเขาเห็นกันทั้งบาง
ต้องมาใกล้ต้องโอ๊ย
อ๋อกินข้าวอ๋อเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน
จริง หิวมากพูดอยู่พูดอยู่ตลอดว่า
อย่าให้ไลฟ์
วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อย่าให้ไลฟ์นานเลยเดี๋ยวผมไม่ได้กินข้าวกันเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์ตอนกินข้าว
แต่อยากอยากแคปตอนสี่ร้อยอ่ะทุกคนสี่ร้อยให้หน่อย
ขอแคปตอนสี่ร้อย
เธอ มันไม่สี่ร้อยอ่ะอู้
เฮ้ย เอ้า
เอา สี่ร้อยอุ้ยลดลงไปแล้วอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะสี่ร้อยละอีกสาม
เธอกดไปเลยเธอกดไปเลย
สอง เฮ้ย เอ้า
เอา
อะไรวะ
กดไปกดไป เย
ได้
้
ได้ได้ละ โอเคทุกคนเดี๋ยวมอสกับพี่แบงค์ขอไปกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวไลฟ์ตอนกินข้าวก็ได้ว่ากินอะไรเขาจะได้รู้
ไลฟ์ตอนกินข้าวอิ่มด้วยว่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนโหยอะเราหิวข้าวหนัก <laughs> หิวข้าวหนักไปกินให้เขาดูอีกเขาบอกข้าวกินนะลูก อิ่ม แล้วกินไก่อีก ไว้ไว้เดี๋ยวมอสกับพี่แบงค์กินข้าวอิ่มเดี๋ยวจะโทรหาเอ้ยโทรหาใครอะ โทรหาใคร
บอกใครบอกตอนนั้นอะบอกตอนนั้นที่ฉันที่ฉันอะไรนะ ที่ฉันไลฟ์ที่ฉันเนี่ย ถ่ายม่องเบี้ยวอะ อะไรนะไว้คุยกันนะครับเฮ้ยไว้คุยกับใคร แค่นี้นะไว้คุยกันนะไว้คุยกับใคร
ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาไลฟ์สดอีกนะ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกทีนะครับผม